เอาล่ะครับ ก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crows หรือว่าในเกลือกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยห่างหายจากการทำคลิปไปน่าจะประมาณเป็นเดือนเลยนะครับผมหลังจากที่ผิดหวังครั้งนั้นไปนะครับ ก็แบบไม่มีกระจิตกระใจเลยนะครับ ในการแบบจะเปิดกาชามันต่อนะครับผมแต่ผมเนี่ยก็ยังแบบแอบเปิดอยู่เรื่อยๆนะครับผมมีเปิดอยู่เรื่อยๆนะครับ จนได้หมีทองนะครับผมมาตัวหนึ่งนะครับ ก็คือได้จากการผสมนะครับอ่า ไหมเนี่ยผมผสมล้มเหลวไปสองครั้งแล้วนะ แต่ในสำหรับวันนี้นะครับผมอาจจะเป็นวันที่ใครหลายๆคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับผมอ่าอ่าตัวนี้นะครับ มันจะให้เราเนี่ยผสมสัตว์ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ว่าเราอ่าถ้าเราเคยผสมสีม่วงเนี่ย เราก็จะผสมสีม่วงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราผสมสีทองแล้วเนี่ย และมีจำนวนล้มเหลวของสีทองแล้วเนี่ย อย่างผมเนี่ยมีสองใช่ไหม ผมก็จะผสมได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ คิดว่าเป็นวันที่ใครหลายๆคนก็รอคอยเหมือนกันนะครับผมที่อยากจะผสมนะครับ เอ้ย มีคนผสมแล้ว อูฐผู้ค้าจากการผสมใหม่ ผสมใหม่ เอาอะตอนนี้มีคนผสมแล้วนะครับผม มา เดี๋ยวก่อนอื่นผมเปิดกล่องนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะเปิดเป็นอาวุธแทนนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยได้สัตว์ทองมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้โปรดปลาสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็พอแก้ขัดใช้ไปก่อนนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเปิดอาวุธกันก่อนนะครับ ผมชิมลางก่อนนะครับไปมาปะโอ้โหโอเค ชิมลางเหมือนลางจะไม่ดีนะครับ วันนี้ เหมือนลางจะไม่ดีนะครับ แปลกแปลกนะครับผม แปลกแปลกนะครับ เหมือนลางจะไม่ดีนะครับ มาโอเค เดี๋ยวผมจะผสมเลยแล้วกัน ผมจะเลือกระดับตำนานนะครับผม เอ๊ะ อันนี้มันเลือกให้เราเองเหรอ มันเลือกให้เราเองเหรอ สามารถลองผสมใหม่ได้ ซึ่งสามารถระดับสูงสุดในการเวลาที่ผสมล้มเหลวอ่าโอเค มันเลือกสีทองให้เรานะครับ มา ตำนานนะครับผม ลุย ไป สีทอง please อย่าแอบดูปิดตาไว้ก่อนเอ้ย ทองสับมาดิวะ เอาว่ะ ว้าว holy shit ดีกว่าหมีตัวนี้ที่เราใช้อยู่นะครับ โอ้โห สบายแล้วคันนี้ กดรับเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะดูก่อน อ่า damage พื้นฐานสิบเจ็ดโอ้ย ตัวนี้รู้สึกว่าจะเข้าท่ากับเรามากกว่านะครับ ไปกดรับเลยแอนอ่าชื่อก็จะขึ้นนะครับ ได้จากการผสมใหม่นะครับผม <laughs> มีใครได้สีส้มบ้างหรือยังจากการผสมใหม่ ยังยังนะครับ มีแต่ผมได้นะครับผมตอนนี้นะครับ เอาว่ะ ได้หมีมาครับผม very good ดิ ก็ถือว่า โอ้โห พอดีเลย ได้ใส่ตัวนี้แทนพอดีเลยนะครับ บวก damage พื้นฐาน สิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็ damage เพิ่มเติมทั่วไปด้วยนะครับ แต่หมีตัวนี้นี่คือเหมือนแบบ เออน่าจะแบบทำให้พวก skill อะไรเงี้ยดีขึ้นนะครับผม แบบล็อกคงล็อกขาอะไรเงี้ย เออ แต่ตัวนี้เลือดพันแปดเลยนะ เยอะอยู่นะครับผม มันระดับไหนเนี่ยตัวเนี้ย ความเร็ว skill ร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าตัว top มันจะเป็น ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ก็ถือว่าพอได้นะครับผม ยินดีด้วยครับ โอ้ ขอบคุณครับเอ้ย คนนี้ คนนี้ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ตอนแรกเรากะว่านะครับผม ถ้าผสมล้มเหลวเนี่ย ผมก็จะได้ผสมอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าผมมีม่วงอย่างเงี้ยอยู่สามตัวอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะผสมได้อีกสักรอบนึงนะครับผม โอเค ก็วันนี้ถือว่า mission complete นะครับผม ก็ถือว่าสมหวังนะครับ ก็ขอให้หลายๆคนนะครับผม ถ้าผสมใหม่เนี่ยก็ขอให้ผสมได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไปละ บ๊ายบาย โชคดีครับ